วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเสาร์ก็เป็นวันที่พวกเราได้ สละเวลาในการที่จะมาวัดมาทำบุญ แล้วก็มานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ปฏิบัติการเจริญจิตตภาวนา บางคนก็มาเนื่องในโอกาสว่ามันเป็นวันเสาร์ เป็นวันหยุด บางคนก็มาในโอกาสที่ว่าเป็นวันพระ เป็นวันอุโบสถ ก็มาฟังธรรม มาสมาทานศีล แล้วก็บางคนก็มาเพราะว่า เป็นวัน เริ่มต้น ของเทศกาลถือศีลกินเจ หรือบางคนก็อาจจะมาเพราะว่า เป็นวัน แรมสิบห้าค่ำ เดือนสิบ หรือว่าเป็นวัน ศาสตร์ไทยนะ วันนี้ก็มีเห็นก็มีทั้งอาหารเจ แล้วก็มีทั้ง กระยาศาสตร์ก็มี วางอยู่ด้วยกันนะ ประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่โชคดีที่ ความแตกต่างของศาสนาและก็วัฒนธรรม ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยเฉพาะอย่างวันนี้เราลองพิจารณาดูก็เหมือนกับว่า ทั้งทำบุญศาสตร์ไทยหรือว่าทั้ง กินเจก็คือการทำความดีทั้งนั้น เรียกว่า คนเรานี่ก็ มีความขวนขวายที่จะทำทำสิ่งที่ดีกว่า เพิ่มพูนขึ้นไปให้กับชีวิต สิ่งที่ดีกว่าหมายความว่ายังไง มันก็มีของเดิมแล้วก็ของใหม่เขาถึงจะเรียกว่าสิ่งที่ดีกว่า ของเดิมก็คือทำงานหาอยู่หากินไป ก็มีความรู้สึกว่าก็ ก็เป็นปกติของมันเช่นนั้น ก็หาสิ่งที่ดีกว่าคือ เช่น เราจะ ละเว้นสิ่งใดที่จะละเว้นได้ นะ ก็เลยในวัฒนธรรมจีนก็เลยเป็น ถือศีลกินเจ หรือว่าถือศีลกินผักนะ ในของวัฒนธรรมไทยของเราก็เป็น ว่าเออ ทำงานมาแล้วตลอดช่วงฤดูฝน เป็นฤดูการทำเกษตรกรรม พอหมดฤดูฝนแล้วก็ คิดว่า อยากจะทำบุญอุทิศให้กับ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป มันก็เป็น วันศาสตร์ เป็นวันศาสตร์ไทย ก็เหมือนกับคล้ายๆกับวันศาสตร์จีน คือทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แม้ว่าจะเป็นญาติก็ดี จะ มิใช่ญาติก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูเนี่ย ใน บรรยากาศเนี่ยในลักษณะของสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ย ฝนที่มันตกมาเนี่ยตลอดในพรรษาเนี่ย เมื่อถึงวันวันนี้ วัน แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบเนี่ย สภาพความชื้นมันก็ลดลงไป ไอเย็นของความหนาวก็ค่อยๆเข้ามา ความชื้นมันหายไป การโคจรของโลกเนี่ยมันก็เริ่ม มีระยะที่มันห่างจากดวงอาทิตย์ก็เริ่มทำให้ อากาศหนาวนะเข้ามานะ แทบทุกปีนะถ้าเราสังเกตดูนะ วันเริ่มต้นเทศกาลกินเจหรือว่าวันสารทไทยเนี่ยอากาศจะเป็นอย่างนี้ มันจะเหมือนกับหมดฝน หรือเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวนะ ลมก็มา ถ้าเกิดว่าเป็นในในช่วงที่ เปลี่ยนจาก หนาวเป็น เข้าหน้าร้อนนะ ก็จะเป็นเชงเม้งนะหรือชิงหมิง คือ ว่างจากการเก็บเกี่ยว พืชพันธุ์ทางเกษตรกรรมแล้วคนจีนก็ ทำ ทำบุญไปไปไหว้ที่หลุมบรรพชน นี่ก็คือเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่คือว่าเขาว่างแล้ว ว่างจากการงานต่างๆก็หาสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่ดีกว่าก็คือ ไป ไหว้บรรพบุรุษ ลูกหลานก็มาเจอกัน หรือว่าสิ่งที่ดีกว่าในช่วงฤดูนี้นะหมดฝน ปลายฝนต้นหนาวก็ ถือศีลกินเจ อาตมาภาพเคยบอกไว้ใน ในหลายๆปีในทุกๆปีในหลายๆปีว่า เป็นธรรมะข้อใหญ่เป็นโจทย์ใหญ่ที่เรา จะได้ศึกษานะ ก็คล้ายๆกัน กับเราสังเกต อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไป พอปลายฝนต้นหนาวความชื้น หายไป ความเย็น ความแห้งก็ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาลมหนาวก็ค่อยๆคลืบคลานเข้ามา อันนั้นเราสังเกต สิ่งที่มันอยู่นอกตัว แต่สำหรับกินเจนี่ สังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่กับในจิตใจของเรา เป็นโจทย์ใหญ่ยังไง เป็นโจทย์ใหญ่ก็คือถ้าเราสังเกตมาที่ในจิตใจเราแล้วเนี่ย ก็เรียกว่า ศีล คือสิ่งที่ เกิดขึ้นในใจ มีคำถามที่เขาไปถาม หลวงปู่เทศ ว่าอะไรคือที่สุดของศีล ที่สุดของสมาธิ ที่สุดของปัญญา อะไรคือที่สุดของศีลก็คือเจตนาวิรัติ วิรัติก็แปลว่าเว้น เจตนาวิรัติก็คือเจตนาที่จะ งดเว้น งดเว้นไม่ทำนั่น งดเว้นไม่ทำนี่ เจตนาที่เกิดขึ้น เห็นไหม เจตนาก็คืออยู่ที่ใจ ที่สุดของศีลคือเจตนาวิรัติ ที่สุดของสมาธิคือ อัปปนาสมาธิ ที่สุดของปัญญาคือไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ดังนั้นเมื่อเราจะบอกว่าการถือศีลกินเจเนี่ย เป็นการทำความดีเนี่ย จะเป็นการทำความดีก็ต่อเมื่อมันเป็นการ เจตนาวิรัติ เจตนาที่จะงดเว้น อาตมาภาพเลยใช้คำว่าถือศีลกินเจนะ ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเรากินเจอย่างเดียว ไม่ใช่คำว่ากินเจอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเกิดบอกกินเจอย่างเดียวนี่ก็ เอาผักมาวางไว้ เอาอาหารแป้งมาวางไว้ แล้วเราก็ทานแต่ผักทานแต่อาหารแป้ง แล้วเราจะได้บุญยังไงนะเพราะมันไม่มีเจตนาวิรัติ เจตนาที่จะงดเว้น การทำร้ายผู้อื่น ประทุษร้ายผู้อื่น ไม่งั้นอย่างนี้คนฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาก็มีหลักสูตร การกินวีแกนอย่างเงี้ยนะ วีแกนก็คือทานผักไม่ทานเนื้อสัตว์อย่างนี้ แล้วก็ได้บุญ หรือ ไม่ได้บุญนะ เพราะว่าไม่มีเจตนาวิรัตินะ เจตนาที่จะงดเว้นว่าจะ ไม่ทำร้ายคนอื่น ไม่ทำลายชีวิตผู้อื่นนะ เจตนาวิรัติต้องมี ดังนั้นเนี่ย ตอนเด็กๆก็เจอคำถามคำถามหนึ่งบอกว่า ถ้าเรากินเจ แต่เรารังแกคนอื่น เราจะได้บุญไหม ตอนเด็กๆก็ไม่เข้าใจนะ ก็บอกอ๋อกินเจได้บุญ ก็กินเจก็ได้บุญไง ปรากฏว่า ผู้ที่ถามคำถามเขาเขาบอกว่าไม่ใช่ ไม่ได้บุญหรอก เพราะว่ามันเป็นการทำดีแค่ แค่ข้างนอก แค่เปลือกนะ จะทำดีต้องทำดีลึกซึ้งถึงข้างในก็คือต้องมีเจตนาที่จะ ไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วย ไม่ทำร้าย ไม่ทำลายผู้อื่น ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วย นะ ก็จะต้องเป็น เจตนาที่จะงดเว้น แต่ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยที่ละเอียดคือเข้ามาดูที่จิตใจแล้วให้เห็นเจตนาวิรัติแล้วเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเจตนาวิรัติในข้อ ไม่ทำลาย สิ่งที่มีชีวิตให้ตกล่วงไปนะ ศีลห้านี่ก็มี เจตนาวิรัติตั้งห้าอย่างใช่ไหม ของพระในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็มีเจตนาที่จะงดเว้นตั้งเยอะแยะเลยนะแล้วก็มีนอกพระปาติโมกข์อีกด้วยนะ นี่แหละก็เลยเรียกว่าเป็นศีลเป็นเจตนา แต่ไม่ใช่ว่า กินเจแล้วไม่ดีกินเจแล้วดีนะ ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า สิ่งที่ดีกว่า จากที่เรา ไม่ได้มีความระแวดระวังอะไรในชีวิตนะ เช่นไม่ได้มีความ ระแวดระวังว่าจะกินอะไรจะทำอะไรนะ เราก็สร้างวินัยให้กับตัวเองขึ้นมาบ้างว่าอ่าเราก็จะ ไม่ทานเหล้า ไม่ดื่มสุราไม่ดื่มยาดองของเมา แล้วเราก็จะสำรวมสำรวม ซึ่งบางท่านก็อาจจะ มุ่งหมายปรารถนาในทางในทางอื่น ในทางอื่นหมายความว่าหวังว่าเดี๋ยวงดเว้นกินเจนี้แล้วก็ หวังปรารถนาว่าเดี๋ยวจะขอให้ อาชีพธุรกิจเจริญรุ่งเรือง จะเกิดความร่ำรวยอะไรก็แล้วแต่ ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอาตมาภาพก็ยังคิดว่า ก็ยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่นะ ดีที่หันมาทำความดีแม้ว่าจุดมุ่งหมายมันจะเป็นในเรื่องของธุรกิจเรื่องของเงินทองอะไรก็แล้วแต่เรื่องของโชคลาภอะไรก็แล้วแต่ ก็ยังเป็น ยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่ที่มีเขามีความมุ่งหมาย ที่จะทำความดีแล้วคนเราก็เหมือนคนเดินขึ้นภูเขาอ่ะ เดี๋ยวก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ ปีนี้ก็ กินเจเพราะหวังที่จะให้ร่ำรวยนะ ต่อไปเขาก็ค่อยๆพัฒนาลึกซึ้งเข้าไปว่าอ่ากินเจเพื่อที่จะ เอ่อละเว้น ว่าจะได้ไม่ ไม่ต้องไปรบกวนชีวิตสัตว์ ต่อไปเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆลึกซึ้งขึ้นไปว่าอ๋อเจตนาวิรัติก็คือ เจตนาลงไปที่ใจเรา ว่าจะไม่ ทำให้ สิ่งมีชีวิตอื่นเขาต้องเดือดร้อน ต่อไปก็เห็นเจตนาในใจเรา เหมือนที่ครูบาอาจารย์บอกเจตนาเป็นตัวศีล อ้าวต่อไปก็เห็นว่าอ้าวแม้ว่าเรา ทานเนื้อสัตว์เหมือนอย่างพระเนี่ย ทานเนื้อสัตว์แต่ ก็มีเจตนาวิรัติว่าไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน โยมถวายอะไรมาก็ฉันได้หมด เพราะไม่ได้มีเจตนา ไม่ได้มีความยินดีที่สิ่งมีชีวิตใดๆจะตาย ไม่ได้มีความยินดีเลยที่ว่าเขาจะตายไป ไม่มีความยินดีตรงนั้น เห็นแต่เป็นเพียงธาตุ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะ ถ้าเราสังเกตจิตใจของเราเนี่ย ก็จะเห็นละเอียดแม้ว่า เราจะเผลอไปว่า มันอร่อย มันอร่อยมันก็เป็นโลภะนะ คืออยากกินนะมันก็อร่อย มันก็เป็นโมหะมันก็เป็นความหลงหลงไปในสิ่งที่มากระทบทางลิ้นชิวหาวิญญาณ มันก็เป็นความหลงไป แต่ว่า มันไม่มี พยาบาท ไม่มีพยาบาทไม่มีอาฆาตไม่มีพยาบาทลงไปว่าดีใจที่เขาต้องตาย ไม่มี ก็ เป็นกิเลสตัวคล้ายๆกันนะแม้ว่ากินเจก็ ก็มีความรู้สึกว่าถ้าอร่อย มันก็เป็นโลภะ โลภะเจตสิก มันก็เป็นโลภะ ก็เป็นถ้าเป็นชอบมันก็เป็นโลภะ ถ้าเป็นอร่อยมันก็เป็นโมหะมันก็เป็นหลงเหมือนกัน ดังนั้น จริงๆแล้วไม่ว่า กินเจหรือว่ากินอะไรเนี่ย ถ้าเรามีสติดู มา ในจิตใจเราก็จะเห็นว่าอ๋อ เห็นเจตนาของเราอย่างนี้ เห็นอาการของจิตใจของเราอย่างนี้ ก็ถ้าเขาหลังเขาคนเขาบอกว่า เอ่อ ไม่กินเจนี่บาปเราก็จะเข้าใจว่ามันไม่บาป มันไม่บาปเพราะเรามีเจตนาวิรัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว เราไม่ได้มีเจตนาที่จะให้สิ่งมีชีวิตใดตายไปอยู่แล้ว เราไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าใครหรือทำร้ายใครอยู่แล้ว อย่าว่าแต่ เจตนาในภักษาหาร ข้าวปลาอาหารภักษาหารที่กินเลยนะ เจตนาที่จะไม่ทำให้ชีวิตคนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ย ทุกๆทาง ทางกายทางวาจาทางใจ ทางการ ดำเนินงานทางอาชีพก็ไม่เบียดเบียนเขา ทางคำพูดก็ไม่ทำให้เขาเดือดร้อนไม่เบียดเบียนเขา ทางความคิดก็ไม่ไปทำให้เขา เดือดร้อนเบียดเบียนเขา อันนี้แต่นี้ก็จะพูดอย่างนี้ก็ ก็ไม่ถูกนะ ความคิดของเราเนี่ยเวลาเราคิดประทุษร้ายคนอื่นเนี่ย มันมันไม่เบียดเบียนคนอื่นหรอก แต่มันเบียดเบียนตัวเรา ทางกายทางวาจาเนี่ย เบียดเบียนทั้งตัวเราเบียดเบียนทั้งคู่อื่น กายที่เร่าร้อนกายกรรมที่เร่าร้อนเป็นอกุศล เราก็ลำบาก คนอื่นเขาก็ลำบาก วจีกรรมที่เป็นอกุศลเนี่ย เราก็ลำบาก ไม่มีความสงบไม่เป็นปกติ คนอื่นก็ลำบาก แต่มโนกรรมที่เป็นอกุศลน่ะคิดแล้วแต่ยังไม่ได้ลงมือทำ คนอื่นเขาไม่ลำบากนะ เราเนี่ย ลำบากก่อนคนอื่นเขาเลยนะ แต่บางทีเราก็บอกเราก็มีเหตุผลของเราว่าก็เขาทำไม่ดีอย่างนั้นเขาทำไม่ดีอย่างนี้ เราก็ต้องว่าเนี่ย ถ้าเรามองไปที่จิตใจเราเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เจตนาของเรานะมันเป็นเช่นไรนะ เจตนาของเรามันเป็นเจตนาที่ต้องการทำให้เขาดีขึ้น หรือว่ามันเป็นเจตนาที่สนองกิเลสของเราสนองความหลงสนองโมหะสนองอวิชชาของเรา แล้วมันพอมันเป็นอกุศลแล้วมันก็ เพิ่มพูนนะ เพิ่มพูนสิ่งที่เป็นอกุศลตามมาตามมาตามมา เหมือนกับแก้ปัญหาผิดมันก็สร้างปัญหาใหม่ ตามมาตามมาตามมาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราจะบอกเขาก็บอกไปพอประมาณ บอกไปดีๆบอกไปพอประมาณ คนถ้าเกิดว่าเขา รู้เขาเข้าใจเขาก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ก็ถือว่าเมตตาของเราก็ได้ผลเป็นกรุณาที่ได้ผล แต่ถ้าถ้าเกิดยังไม่ถึงเวลาเขาที่จะรับรู้หรือจะเปลี่ยนแปลง ก็บอกไปก็ไม่ได้ผลส่วนใหญ่ก็ต้องเป็น อุเบกขาก็ต้องปล่อยวาง ดังนั้นเนี่ยในวันวันเดียวเนี่ย ในวันวันเดียวกันนะบางคนก็เป็นการเริ่มต้นของการทำความดีนะ ที่เราเรียกว่าการกินเจ ที่จะละเว้นก็แต่ต้องลึกซึ้งไปว่า ลึกซึ้งไปที่เจตนาวิรัติ เจตนาที่จะงดเว้น หรือบางคนก็เป็นวันเริ่มต้นของวัน เป็นวันศาสตร์ไทยเป็นวันนี้วันศาสตร์ไทย ก็เป็นเริ่มต้นของการทำความดีที่จะได้กตัญญูนึกถึง พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ท่านล่วงลับไปแล้วก็ยังทำบุญไปให้ ทำบุญทำกุศลไปให้ หรือว่า เป็นวันอุโบสถ เป็นวันพระ ก็มาวัดมานั่งสมาธิว่าเราจะ เจริญสติของเราอยู่กับเนื้อกับตัว บางทีอยู่ที่บ้านแล้วก็สิ่งที่มากระทบทางตาทางหูมันเยอะ มันก็ปรุงแต่งเป็นมลพิษมลภาวะในจิตใจ เราก็ชวนกันมาวัดมาเจริญสติอยู่ นิ่งๆอยู่กับความเงียบอยู่กับนิ่งๆ หรือว่ามาฟังเทศน์ฟังธรรม เมื่อเช้านี้พระท่านก็เปิดธรรมะของหลวงพ่อพุธ หลวงพ่อพุทธานิโยวัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้ชุ่มจิตชุ่มใจว่าท่านมรณภาพไปแล้ว แต่พระธรรมของท่านยังอยู่ ความอบอุ่นในทางธรรมะของท่าน ยังอยู่ยังปกแผ่ให้กับลูกศิษย์อยู่ ก็มาวัดมาฟังเทศน์ฟังธรรม มาเจริญสติอยู่กับเนื้อกับตัว สิ่งที่มากระทบเรา มันน้อยลง พอมาอยู่วัด สิ่งแวดล้อมมันปรับเปลี่ยน เราก็เข้าใจว่าสติมันเป็นแบบนี้ เจริญสติมันเป็นแบบนี้ ความวาง วางความ กังวล วางความวุ่นวาย มันเป็นอย่างนี้ จิตใจมันเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าเราเจริญสติ พอเจริญสติไปมากเข้ามากเข้ามากเข้า เดี๋ยวบางครั้งมันก็จะมีปีติขึ้นมา เราก็คิดว่าเออปีติเนี่ยมันเป็นความสุขมากเลย ดังนั้นเนี่ยกลับไปที่บ้านแล้วก็พยายามเจริญสติแล้วก็ พยายามทำให้ถึงจุดที่มันเกิดปิตินะ อืม ไอ้คำว่าพยายามเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำไปโดยความอยากนะ เออใช้ว่ามีความฉันทะ มีความพอใจที่จะทำ ไม่เกียจคร้านที่จะทำ มีความพอใจที่จะทำ แต่อยากทำ อยากทำมากนี่ มันก็ไม่ ไม่เกิดอ่ะ มันเหมือนกับว่า มันเป็นความเร่าร้อนในใจว่าเมื่อไหร่จะได้สมาธิ เมื่อไหร่จะได้ปิติ มันก็ไม่ได้ แต่ทำไปเรื่อยๆ เจริญสติไปเรื่อยๆ เจริญสติไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ตกผลึกมานะ เป็นความสงบบ้าง เดี๋ยวมันก็ตกผลึกมา เป็นปีติบ้าง เดี๋ยวมันก็ตกผลึกมาเป็น ก้อนความคิดที่สอนตัวเราได้บ้างนะ นะ เช่นสมมุติว่า เราเป็นฝั่งคนไทยที่ ที่ ทำบุญวัน วันศาสตร์นะ แล้วเราก็ไม่ได้ ไม่ได้กินเจนะ บางทีเรามองคนกินเจก็หาว่า หาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ ก็คิดอะไรไป อืม ไปตำหนิเขาอะไรอย่างนี้ หรือว่าไม่เข้าใจแล้วนะ ความไม่เข้าใจ แล้วไม่เป็นไร เอาเราเจริญสติ สติ เจริญสติไปเรื่อยๆ ความสงบเกิดขึ้น บางทีปิติเกิดขึ้น บางทีย้อนกลับไปเห็น เออ เขาก็ทำความดีในรูปแบบของเขา ก็ดีแล้วนะ นะ บางทีเขา ทำโรงทานด้วยซ้ำก็เผื่อแผ่ ให้กับเพื่อนร่วมโลกอย่างนี้ โอ้ อนุโมทนา แล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรบ้าง เราจะทำความดีให้กับตัวเอง เราจะทำความดีเผื่อแผ่อะไรให้กับ เพื่อนร่วมโลกนี้บ้าง มันก็จะมีธรรมะอะไรต่างๆมาสอนใจ แล้ว ไอ้ความคิดที่เป็นอกุศลนั้นน่ะ มันหายไปไหน มันก็ดับไป เห็นความคิดอกุศลนั้นว่า เออ มันก็ไม่แน่นะ ความคิดนั้นที่จะเราไปตำหนิเขาตอนแรกนะ กลายเป็นมันดับไปแล้ว เห็นว่าความคิดนั้นมันไม่แน่นะ เนี่ยมันก็เป็นปัญญา มันก็เป็นไตรลักษณ์ที่เห็น อนิจจังทุกขังอนัตตานะ ในความคิดของเรา ในตัวตนของเรา ซึ่งในชีวิตประจำวันเราเนี่ย มันก็คงจะมีอารมณ์อะไรต่างๆเข้ามา กระทบ เอ่อ เอ่อ กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันก็เกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นมาเนี่ย มากมาย ผู้ที่มีสติรู้เท่าทันแล้วก็ไม่หลงไปตามอำนาจอารมณ์นี่ก็คือเรียกว่า ไม่รู้แก่อำนาจนะ ลองไปดูในคุกสิ ในคุกในตารางเนี่ย เห็นไหมบางที เขาบอกว่าไปฆ่าคนนั้นบอกว่าบันดาลโทสะนะไปฆ่าเขา ไปบันดาลโทสะ หรือว่าไปขโมยเขาเนี่ยลุแก่อำนาจความอยาก อารมณ์ทั้งนั้นเลยนะ ถ้า คนเราฝึกรู้เท่าทันอารมณ์ได้มากกว่านี้นะ ไอ้คดีความต่างๆมันจะลดน้อยไปมากกว่านี้เยอะเลย ไอ้เราบอกว่าเออเราเราก็คงจะไม่ทำอย่างนั้นนะ อันนั้นมันโหดไปอันนั้นมันมันแย่มากมันเลย คนที่เขาทำผิดนะ ก่อนที่เขาจะทำผิดติดคุกติดตารางเนี่ย เขาก็เป็นคนปกติธรรมดาเหมือนเรานั่นแหละ แต่ว่าบังเอิญว่าเขาอาจจะไม่รู้เท่าทันอารมณ์ ไอ้เราเนี่ย ก็เป็นคนเหมือนกันกับเขานี่แหละ ช่องทางโอกาสมันอาจจะยังไม่ได้มีช่องทางโอกาสให้ทำผิด หรือเรายังพอจะควบคุมอารมณ์ได้นะ ไอ้ควบคุมอารมณ์ได้เราเนี่ยมันควบคุมโดยเพราะว่า เพราะว่ามันเหตุปัจจัยที่มันไม่มีเหตุปัจจัยเอื้อที่จะทำผิดนะ แต่ถ้าเรามีเหตุปัจจัยเอื้อที่จะทำผิด สิ่งแวดล้อมที่เอื้อที่จะทำผิด เหตุปัจจัยภายนอก แล้วก็เหตุปัจจัยเอื้อที่จะทำผิดคือเหตุปัจจัยภายใน คือ ความคิด สุขภาพสิ่งแวดล้อมที่เลี้ยงดูเรามา หรือแม้แต่ความ ไม่เท่าทันอารมณ์นะ ถ้าเหตุปัจจัยภายในของเราเหตุปัจจัยภายนอกของเราเหมือนเขา เราก็ทำเหมือนกันกับเขา แต่ถ้าเหตุปัจจัยภายในเหตุปัจจัยภายนอกของเราเนี่ย แตกต่างจากเขาการกระทำเรามันก็ แตกต่างไปจากเขา เหตุปัจจัยภายนอกเราก็เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนได้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่บางครั้งมันก็ปรับเปลี่ยนไม่ได้นะ แต่ว่าเหตุปัจจัยภายในเนี่ยเราสามารถ สามารถสร้างภูมิคุ้มกันสามารถพัฒนาได้คือความ รู้นะเท่าทันทางอารมณ์ เอาวันนี้ญาติโยม มาทำบุญก็ขออนุโมทนานะให้มีความสุขความเจริญความดีใดที่เราได้มีเจตนาทำดีแล้วจะเป็นการเริ่มต้นกินเจก็ดีหรือว่าไม่ได้กินเจแต่เราก็ตั้งใจมีเจตนาวิรัติก็ดี หรือว่าเรามีความกตัญญูให้กับ บรรพบุรุษก็ดีหรือว่าเราตั้งใจมาวัดมาทำบุญวันพระก็ดี ก็ขอให้บุญกุศลนั้นๆรักษาเรานะให้มีความสุขความเจริญในทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเจริญพร